หน่วยงานด้านสุขภาพนะคะ เป็น ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอ
จำนวน สิบสาม ครอบครัวด้วยกัน พิธีกรจะได้แนะนำคณะตรวจเยี่ยมโครงการสายใจไทยสู่ใจใต้นะคะที่เดินเยี่ยม และนายกิติบุญรัตนเนตรสาธารณสุขของพลเอกเปรมติณสูรานนท์นะคะอดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษโดยการสนับสนุน
วงศ์อารยะ รองประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้และคณะที่เคารพยิ่งนะครับ ผมนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีและคณะรู้สึกเป็นเกียรติมาดูแลรับผิดชอบจะพยายามให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นเราก็คงจะไม่กระจุกตัวเดียวกับ ตอนนี้ตรงนั้นก็ต้องอยู่ที่คณะกรรมการอิสลามจะคุยกันเบื้องต้นก่อนนะผมแค่แค่ให้คำแนะนำแล้วก็ ดูแล
ใจใต้นะครับของจังหวัดชลบุรีนะครับ ดำเนินการนะครับรับครอบครัวนะครับในพื้นที่ห้าจังหวัดของเรานะครับได้มีการประชุมคัดเลือกครอบครัวอุปถัมภ์นะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับได้คัดที่ปฐมนิเทศนะครับครอบครัวอุปถัมภ์ณห้องประชุมพลเอกเปรมติณสูรานนท์นะครับอาคาร
ท่านผู้ราชการจังหวัดชลบุรี ท่านปลัดจังหวัด ท่านนายอำเภอ ท่านรองประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และในหลายๆอย่างด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็คือ บรรดาพี่น้องครอบครัว
เยาวชนสองท่านนะครับสองท่านคือนายมูฮัมหมัดอัสมีปอกมัดนะครับนะแล้วก็นายอาศิลาอูเจรับรับจำนวนหนึ่งครอบครัวครับเป็นครอบครัวของนางสาวรัตดาสุไลมานครับอยู่นะครับก็สองท่านนี้นะครับเป็นเยาวชนที่อยู่กับครอบครัวบางละมุงส่วนเยาวชนหญิงที่นะนูระไอกับนางสาวนางสาวนูรฟาตีสนอยืนด้วยครับเออได้แนะนำตัวโชว์ตัวเยาวชนต่อไปเป็นครอบมายืนยืนขึ้นเลยก็ได้ครับต่อไปเป็นนางสาวอุเซนยานะครับสุขขับนะครับมานะครับที่ที่ที่อยู่กับมาร์คด้วยนะครับต่อไปเป็นครอบครัวของอำเภอบางละมุงนะครับ ลาซอนะครับครับเชิญนะครับต่อไปเป็นครอบครัวของศาสนาพุทธนะครับครอบครัวอีกันสุนะครับกันสุรับน้องรับรับน้องวายุกับน้องนัทภูมินะครับ
นางสาวลัดดา สุไลมาน ลำดับต่อไปนางสาวซาลิมมูนะยะลาไสมุทรค่ะ ค่ะชื่อท่านที่ฉันอ่านผิดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ